สวัสดีครับผมไทยออนทัวร์ครับ นี่พามาชม คอกหมูป่าครับผม นี่ชาวไต้หวันเขาเลี้ยงหมูป่าแบบนี้ครับผมโอ้น่ารักมากเลย ลายหมูป่าครับผมอ้วนตู้เลย โอ้โหเห็นไหม โอ้แม่เขา ขนเขาสวยมากเลย มีกี่ตัวมี5ตัว หมูข้างในก็มีครับผม ข้างในมีตัวหนึ่งตัวใหญ่ ครับนี่เกิดลูกเกิดใหม่ครับผมนี่ ลายลายเลย นี่เล่นกัน <laughs> ตัวเล็กน่ารักครับผมน่ารักอ้วนตู้เลย นี่แม่เขาขนยาวๆ โอ้ ข้อเขาดีครับผมข้อเขาอยู่ใต้ต้นไม้เย็นนะครับเนาะ ไม่ร้อนครับผม โอ้ทำดีมากเลยมีเหล็กเลย มีเหล็กอย่างดีเลย รับรองไปไหนไม่ได้ครับผม นี่เร็วตัวเล็กนี่เร็ว นี่เห็นไหมเรียกมาด้วย ทำอะไรตัวเล็กทำอะไรโอ้ นี่ทำอะไรครับ โอ้น่ารักมากเลย สุดยอดเลยครับผม เห็นไหมอ๋อนี่อ้าปาก กินอะไรเนาะนี่ โอเคครับผมชมไปเลยนะครับไทยออนทัวร์ ครับผมนี่ครับซากุระครับผมโอ้โห เมื่อกี้อยู่สวนพระคมมองมานึกว่าดอกอะไรครับเดินมาดูเป็นซากุระครับผม สวยมากเลย โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่พันธุ์นี้มาจากญี่ปุ่นแน่นอนเลยครับผมดอกใหญ่ ลูกใหญ่ครับผม โอเคนะครับผมคลิป EP 1ลาไปก่อนครับผม